ขณะที่ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันพอดีวันนี้นะครับที่นายทักษิณชินวัตรนอนโรงพยาบาลตำรวจถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดคำถามในสังคมอย่างกว้างขวางแต่ล่าสุดรองนายกสมศักดิ์นะครับออกมาขู่บอกว่าถ้าเกิดกรรมาธิการตำรวจบุกไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลตำรวจถ้าเกิดใครก็ตามที่เอาข้อมูลของนายทักษิณมาเผยแพร่อาจจะถูกฟ้องได้ครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีระบุว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่จะต้องรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำไปตลอดแต่ก็ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของแพทย์ยืนยันว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามระเบียบและหากกรณีที่กรรมาธิการการตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรจะขึ้นไปดูที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจจะต้องขออนุญาตก่อนถ้าทำโดยพลการอาจจะถูกฟ้องได้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของผู้ป่วย ด้านโฆษกโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผยว่าโรงพยาบาลไม่มีอำนาจหน้าที่ในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้บุคคลเข้าเยี่ยมชี้ว่าพื้นที่ควบคุมนั้นอยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์ตามบทบัญญัติของกฎหมายเฉพาะ ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมวันนี้เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อไปพบกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ตึกที่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าการเดินทางไปพบนายกถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนตามระเบียบกรณีที่นักโทษต้องการจะรักษาตัวนอกเรือนจำมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันจำเป็นจะต้องรายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบจึงถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่านายทักษิณอาจจะได้นอนนอกคุกต่อไปอีกครับ